สวัสดีครับ เจอแล้ว Alee Vlog วันนี้ เดี๋ยวผมพามาเที่ยว ตลาดเก่ามีนบุรี ก็เป็นที่ ผ่านมา100 กว่าปีฮะเป็นที่ที่ มีอายุนิดนึงแต่ อาจจะผ่านการโดนหมางเมินมาบ้าง นี่บริเวณหน้าก่อนที่ข้ามตลาดเข้าไป ด้านหลังเป็นคลองแสนแสบนะครับ อันนี้โดยรวมโดยรอบนะครับ ที่เห็นเป็นปล้องๆนั่นก็คือโรงสีเก่าอันนั้นอายุ100 กว่าปีแล้วเหมือนกัน จะผ่านมา การสัญจรของผู้คนก็มี ยังใช้งานกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานสูงเลยถ่ายเห็นชัดหน่อยความกว้างยาวของคลองแสนแสบครับ เอาละครับเดี๋ยวลงสะพานไป ด้านบนนี้เป็นศาลเจ้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรูปแบบนะครับ เอาวันนี้ศาลปิดนะ เราอาจจะไม่ได้เข้าไปชมด้านใน แล้วหลังนี้คือโรงงิ้วนะครับด้านนี้ไม่ใช่ด้านหลังด้านตรงข้ามกับ ศาลเจ้าครับ นี่ดีกว่าเดี๋ยวผม เห็นชุมชน โบราณที่ว่าตลาดเก่าโบราณที่ว่าอยู่ด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูเลยดีกว่า เข้าไป จริงๆแล้วบ้านก็พอมีคนพักอาศัยอยู่บ้างนะครับ จะมืดนิดนึงย้อนแสง เป็น สถาปัตย์ทรงเก่า ก็รูปแบบสถาปัตย์ก็เป็นทรงแบบจีนโบราณ จะคล้ายเรือน ชิโนโปรตุเกสแถวภูเก็ตครับนั่นเรา เดียวในมีนบุรีแห่งนี้นะครับ ที่เขาทำปลาทู เหมือนไม้กลองหน้างอคอหักประมาณนี้ครับแต่อันนี้ก็คือที่หนึ่งที่ขายในแหล่ง แถวนี้ ยืนยันว่าที่นี่สดจริงครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่กันตรง โรงปลาทู ก็คือ ที่นึ่งปลาทูที่ขายในตลาดนี้ครับแต่เป็นโรงใหญ่ หนึ่งเดียว ในมีนบุรีแห่งนี้ผมพาเพื่อนไปดูกันครับ ครับ นี่ก็คือบริเวณที่ทำ แต่พอดีเรามาในช่วงเวลาที่เขา ทำเสร็จแล้ว ครับทำงานก็เลยน้อยหน่อย ก็เลยมีหลักฐานกองใหญ่ครับดูหลักฐานกองใหญ่ เป็นเข่งปลาทูนะครับ มีบ่อน้ำด้วยครับ แล้วก็มี บ่อน้ำเก่าแล้วก็พี่คนดูแลที่นี่นะครับ ไปแล้ว ก็เข้าไปลึกนิดนึงแต่ว่า มันรู้สึกว่ามันค่ำแล้วด้วยแล้วก็เหมือนการจะเป็นการไปรบกวนชาวบ้านที่พักอยู่มากกว่า เดี๋ยวจะออกไปอีกฝั่งนึงนะครับ เราจะเห็น หลังคาทรงโบราณ ซึ่งเป็นกระเบื้องลายข้าวหลามตัดนะฮะ เสียดายจังโดนถูกทิ้งร้าง แต่ผมว่าผมน่าจะถ่ายไว้ก่อนที่จะมีการบูรณะซ่อมแซมเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะได้มาเที่ยวกันเต็มๆรู้สึกว่าจะมีที่เที่ยว ไปชอบด้านบนนี้จังฮะ มันเห็นลายก้อนอิฐนะครับ อันนี้บ้านร้างโดนทิ้ง เนื่องจากปี 2538 ได้โดนไฟไหม้แถวนี้ทั่วชาวบ้านก็เลย อยู่กันหวาดระแวงหวาดกลัวอย่างเงี้ยก็เลยย้ายออกไปอยู่ฝั่งตลาดใหม่หมดนะครับ เป็นบ้านเก่าโบราณ ประตู เพราะฝั่งนี้จริงๆเมื่อก่อน การค้าขายของชุมชนการค้าขายของประเทศเราก็อยู่ใน ริมคลอง ค้าขายอยู่ตามริมคลองไม่ได้อยู่ บนถนนหรือบนตลาดอย่างเงี้ยตลาดก็คืออยู่ใกล้ๆคลอง
ใช่ใช่ต่างคนต่างมีปัญหากัน
ครับเดี๋ยวพาเดินไปดูโรงสีโบราณกันซึ่งจะเป็นการยืนยันว่าที่นี่ คือแหล่ง มีนาอ่ะ เพราะถ้ามีโรงสีก็ต้องมีข้าวฮะต้องสีข้าวโรงสีโบราณแล้วก็ข้าวจะหายไปไหน มันก็คงเป็นวิวัฒนาการของกาลเวลานะครับ สิ่งทุกอย่างเมื่อความเจริญมาแทนที่ความเก่า ก็จะหมดลงไปก็อาจจะเหลือแค่ร่องรอยแห่งอารยธรรมที่เรา อาจจะได้เห็นตอนนี้ก็เป็นได้ ครับโรงสีโบราณเป็นปล่องไฟขึ้นไปข้างบนโอ้โหโรงสีใหญ่เหมือนกันนะฮะ ผมชอบไอ้ปล่องเนี้ยสีฟ้าๆเนี้ย ไม่ใช่ดีอยู่นี่ นั่นไง อาจจะดูมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าการย้อนแสง ก็มีปากทางเข้าก็คือร่องรอย อารยธรรมที่หลงเหลือ อาจจะเป็นร่องรอยสุดท้ายแล้วก็ได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ สิ่งที่เหลืออาจจะโดนไฟไหม้หมด ชุมชนมีนบุรีอุปถัมภ์ ชื่อนะครับ อาจจะเห็น มองไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือ ฝั่งโน้นก็คือฝั่งตลาดใหม่ ที่ถามว่า ทำไมคนไม่รู้สึกผูกพันอันนี้ก็รู้สึกผูกพันนะฮะแต่ว่าเพราะเราอาจจะเห็นว่าตลาดเก่าตลาดใหม่ติดกันแค่นิดเดียวคนก็เลยจะไม่ คิดว่ามันจะห่างเหินจนเกินไปนะครับ ไปดูลักษณะคลองแสนแสบนะครับ นี่ก็จะเป็นท่าเรืออีกฝั่งนี้ฮะท่าเรือมีคนนั่ง ก็สะพานที่ผมไปยืน ก็เท่เลยสะพานละ อันนี้แล้วกันเดี๋ยวผมพาไปดูตลาดใหม่อีกนิดนึงนะครับ กดถ่ายนี่ ครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งดีกว่า ของตลาด ใหม่และตลาดเก่ามีนบุรีชุมชนเก่า ชุมชน100 ปี100 กว่าปีด้วย กว่าเท่าไหร่ ไม่อ้อมคิดเลขไม่ถูกนิ้วไม่พอไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่ นะ นะครับกินหน้าน่ากินมาก เดี๋ยวพาไปชิมอะไรกัน ท้องหิวอีกแล้ว เกิดมาทั้งทีหิวทุกทีพอกินก็อิ่มอิ่มแป๊บเดียวก็หิวเดี๋ยวไปดูกัน